ปลาคาร์ฟทอง
เฮ้ย ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
จะส่งส่ง นางจะส่งให้หน่อย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงสองอดุลศาสนกิจศึกษาค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องปลาบู่ทองค่ะ
อ๋อปลาบู่ทอง
แล้วแสดงก็จะมีดังนี้นะครับ
ครับ
หนึ่งเอื้อยนางเอกผู้แสนดี
โอ้โห
สอง ลูกแม่เลี้ยง สาม นางคณิษฐา แม่แม่เลี้ยงผู้ใจร้าย
อ่าฮะ
สี่ นางคณิษฐีแม่แม่ผู้ใจดี
เออ
ห้าเศรษฐี
เศรษฐี
เศรษฐีธารกะผู้หูเบา
เศรษฐีอ๋อ ตัวมึงเองยังจำชื่อไม่ได้เลย เออ ต่อไป
หกพระราชาพระเอก
เออ
ขอเชิญรับชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่ตัวนี้มาทำอะไรเนี่ย
ตัวประกอบครับ
อ๋อตัวประกอบเออแนะนำด้วย เอาเชิญครับ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่ามาลำบาก
ณกลางลำคลองเงียบสงัด เศรษฐีธารกะ คณิษฐี และคณิษฐา ใช้เวลาทั้งวัน แต่จับได้เพียงปลาบู่น้อยเพียงตัวเดียว
วันนี้ทำไมหาปลาไม่ได้สักตัว มีแต่ปลาบู่ติดมาตัวเดียว
พี่ปล่อยมันไปเถอะเจ้าค่ะ มันยังเล็กนะ
ปล่อยได้ยังไง ฉันเหนื่อยมาทั้งวันนะ ถ้าหล่อนอยากปล่อยนะก็ลงไปอยู่ในน้ำแทนปลาเลยไป
อย่านะช่วยด้วยช่วยด้วย
ในยามเย็นวันนั้น แม่คณิษฐีได้จากโลกนี้ไป จิตเหลือความรักและคำมั่นในหัวใจของแม่ ที่จะเฝ้าดูแลลูกไม่ห่าง หลังจากแม่คณิษฐีหายไปหลายวัน เอื้อยก็รู้สึกหมดหวัง นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวริมน้ำ ทันใดนั้นสายตาของเอื้อยได้สังเกตเห็นปลาบู่ทองว่ายเข้ามาหาตัวหนึ่ง
แม่จ๋าแม่จากเอื้อยไปแล้ว เอื้อยเสียใจเหลือเกิน
แม่ลูกรักแม่เอง แม่กลับชาติมาเกิดเป็นปลาบู่ทอง
แม่ เอื้อยจะเอาข้าวมาให้แม่ทุกวันเลยนะจ๊ะ
เอื้อยกำลังคุยกับแม่ปลาบู่ทองอย่างมีความสุข ทันใดนั้นไม่ทันได้สังเกตว่าอ้ายเองก็กำลังแอบดูอยู่หลังพุ่มไม้
หนอยคุยกับปลาเหรอ ฉันจะไปบอกแม่ไม่ให้จัดการแก
อ้ายได้นำเรื่องทั้งหมดกลับไปฟ้องแม่คณิษฐาและวางแผนเพื่อที่จะกำจัดแม่ปลาบู่ทอง
อ้าย แกไปหลอกอีเอื้อยว่าให้ไปเฝ้าด่านป่า ส่วนฉันจะไปหลอกจัดการอีปลาบู่นั่น
ได้เลยค่ะ
มานี่มาอีคณิฐี วันนี้แกต้องเป็นอาหารของฉัน
อย่านะช่วยด้วยช่วยด้วย
หลังจากที่เอื้อยกลับมา ได้เห็นเกล็ดปลากระจายอยู่ริมท่าน้ำ เอื้อยเสียใจอย่างมาก และได้รู้ว่าแม่ของตนได้จากไปอีกครั้งแล้ว เอื้อยร้องไห้และกอดเกล็ดปลาไว้ นำไปฝังดินแล้วอธิษฐาน
เศร้าทำไมต้องปัดตามด้วย
แม่จ๋าขอให้แม่เกิดเป็นต้นมะเขืออยู่ที่นี่นะจ๊ะ
อ้ายแอบดูเอื้อยดูแลต้นมะเขืออย่างมีความสุข และได้นำเรื่องราวนี้ไปฟ้องนางคณิษฐาอีกครั้ง
หนอยคุยกับต้นมะเขือเหรอ ฉันจะบอกแม่ไม่ให้จัดการแก
อ้าย แกไปหลอกอีเอื้อยว่าให้ไปตลาด ซื้อของมาทำอาหาร ส่วนฉันจะไปตัดต้นมะเขือนั่น
ได้เลยค่ะ
มานี่อีคณิฐี วันนี้แกต้องเป็นอาหารของฉัน ฉันจะกินแกให้หมดต้นเลย
เอื้อยกลับมาเจอต้นมะเขือที่ถูกตัดก็เสียใจเป็นอย่างมาก ร้องไห้และกอดต้นมะเขือที่หลงเหลืออยู่ นำเข้าไปในป่าลึก และอธิษฐานอีกหนึ่งครั้ง
ขอให้แม่เกิดเป็นต้นโพเงินโพทองอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
ขณะนั้นพระราชาเสด็จผ่านมาพอดี เห็นต้นโพเงินโพทองแล้วรู้สึกต้องพระทัย อยากได้ไปปลูกในพระราชวัง
ต้นไม้อะไรน่ะ สวยงามเหลือเกิน ใครเป็นเจ้าของ
ของหม่อมฉันเองเพคะ
เจ้าช่างงดงามและจิตใจดี เราจะรับเจ้าเข้าวังไปเป็นมเหสี และนำต้นไม้นี้ไปปลูกในวังด้วย
ระหว่างทางกลับพระราชวัง เอื้อยได้ถูกสลับตัวกับอ้าย
อย่านะคะนะคณิตถียา
เดินทางผ่านไปสักพัก พระราชาได้สังเกตอากัปกิริยาที่เปลี่ยนแปลงไป และได้พิจารณาดูหน้าเอื้อยชัดๆอีกหนึ่งครั้ง เห็นว่าไม่ใช่คนเดิม
เจ้าไม่ใช่เอื้อย เอื้อยตัวจริงสวยและใจดีกว่านี้
ฝ่าบาทหม่อมฉันอยู่นี่เพคะ
ได้โปรดเถอะเอื้อย ยกโทษให้พวกเราด้วย
เอื้อยไม่อาฆาตใครหรอกจ้ะ ให้อภัยทุกคนได้ไหมเพคะ
ความดีจะคุ้มครองเอื้อย ส่วนคนชั่วต้องได้รับโทษ เอามันไปประหาร
พี่ฟ้าขอไม้หน่อยค่ะ หนูไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่
แป๊บนึง ครูผิดเองครูผิดเอง
ขอไม้ให้หนูหน่อย
จะส่งจะส่งหน่อยลูกเออ
โอ้โห
เอวแบบ เอวสับ
ข้อคิดในละครเรื่องนี้นะครับ ความกตัญญูสามารถเอาชนะสิ่งเลวร้ายทุกอย่างได้ คนทำดีย่อมได้ดี คนทำชั่วย่อมได้รับผลตามครับผม วันนี้พวกเราปราจีนราษฎรอำรุงสองอดุลศาสนกิจศึกษาขอจบ ละครเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ
โอเค
ลูกเสือโปรดยืนขึ้น กำมือขวาที่หัวใจ
อาเสข้างหลังอะนะคะ
และพูดตามข้าพเจ้า
อ่า
ดังนี้
ทำไมอะคะ
โซจึงเวอร์ หนึ่งสองสาม โซจึงเวอร์
เออโซจึงแล้วก็
โซจึงเวอร์
เออจริงว่า
แปลว่าอะไร ไม่รู้ แขนขวาทับแขนซ้ายครับ
เดี๋ยวครูช่วยเดี๋ยวครูช่วยลูก ขวาทับซ้าย ให้เลิก
หายเลยครับ
ปูปู
ฮัลโหล
เมียงป้าเมียงป้า
เออ อะไร
เมียงป้า